ครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์แหล่พารวยครับ วันนี้มาหามาถึงเลยพี่น้องบ้านเจยศครับ หลังจากที่ งวดว่าหันบ่ได้มาเฮ็ดนำเขาเจ้างวดนี้เลยได้ติดตามมาเฮ็ดนำเขาเจ้า งวดว่าหันเพิ่นให้ห้ากับแปดพี่น้องงวดนี้ก็เลยมา ติดตาม ทำให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งนำกันได้ดูนำกันได้แลนำกันครับพี่น้อง มันเป็นเลขสูตรครับพี่น้องเลขเพิ่นเป็นเลขสูตร แต่ว่าก็ เห็นว่าเขามานี่หลาย หลายงวดแล้วพี่น้องก็เลยได้มาสัมผัสก็เลยได้มา บอกว่าจ๋ามาคุยนำกันว่าเลขว่าเนี่ย เพิ่นสิเฮ็ดออกมาเนี่ยมันจะเป็นตัวใด ให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน มาพิจารณามาดูเบิ่งนำกันมา ซอยกันคิดซอยกันดูซอยกันเบิ่งพี่น้อง ตัดสินใจขึ้นอยู่ใน เอฟ ซี ทุกท่านนะพี่น้องเด้อทั้งช่องเป็นสื่อกลางให้เป็นแนวทางให้เท่านั้นแหละครับ ก่อนจะไปชมคลิปนั้นขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องอาจารย์แหล่พารวยครับ สำหรับคลิปนี้มาพี่น้องนับเรามาเบิ่งเจยศครับ เจยศครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว เอาแล้วบ่
เอาละครับ
เอา
เข้าเต็มๆเลยครับ
เอามันมันเป็นเลขสูตรเด้เนาะเจยศเนาะ
แม่นจ้า
อืม
อืมส่วนมากนี่เลขสูตรนี่บ่เคยพลาดบ่ค่ะ
บ่จ้าบ่ทันได้พลาดจักเทื่อ เอาตั้งแต่ปีนี้มาก็ทันได้พลาดจักเทื่อเดะแต่ว่ามันเป็นตาซังอยู่ข้อยหั้นน่ะ ข้อย <laughs>
เป็นจั่งใด
เป็นตาซังเจ้าของติจั่งใด
เป็นตาซังเจ้าของ
เป็นตาซังเจ้าของ ค่ะ
<laughs>
เอาตามสูตรเป๊ะโพดบ่ค่ะ
แม่นอยู่แต่ว่า
งวดที่แล้วอัน มันมันสูตรล่างมันไปขึ้นบนบ่ค่ะ หรือจั่งใด
แม่น แม่น
โอ้มันมีโอกาสขึ้นบนได้สูตร
มันมันก็มี
แม่น
ล่าง
โอกาสไปเป็นไปได้เบิดเนาะ
จ้า
อืม
แต่ว่า
บ่ว่า
อั่น แต่ว่า อั่น แต่ว่ามัน แต่ว่าเราเราเรามักล่างมากกว่าจั่งซี้นะ
โอ
ตามที่
้
อืม
แนมมามันคือมันเป็นแต่ล่างจั่งซี้แหม
ครับ
บัดจั่งนี้มันจะไปเป็นบนเป็นล่างหั้นนะ
โอ้คือมันแปร
เออมันขึ้นบนหั้นนะ
มันมันแปร
อืม
ใช่
แต่เก่าล่างเป็นล่างบนเป็นบน
แม่น
รอบนี้มันแปรล่างขึ้นบนบนขึ้นลงล่าง
จ้ะ จ้ะรอบนี้บ่พลาดดอกล่างอย่างเดียวเลย
โอ้ให้คือว่าอั่นเฮา
บึ้ย <laughs>
<laughs> เฮาเอาสูตรล่างอย่างเดียวก่อนเนาะค่ะสูตรบนนี่เจ๊ยศเก่งซะก่อน
แม่นจ้ะ แม่นอยู่พู้นล่ะ
ใช้เวลาเก่งซะก่อนเพราะว่ามัน
มันบ่ทันได้มีเวลาเบิ่งอยู่มันคาขายแต่
โอ้
เว้า
ของ
เอ่อเว้า
ค่ะ
เว้าง่ายก็คือว่ามันยัง
จ้ะ
มันยังจ้อ มันบ่ทันได้จ้อเนาะ มันเพิ่งใหม่ใหม่อยู่
จ้าจ้า
ค่ะ
อันนี้เอาให้ เอฟ ซี ไปดึงลอตเตอรี่ไว้โลดนี่
อืม ครับ
ล่างเนาะสูตรล่างดึงดึงลอตเตอรี่ไว้โลด
ล่าง จ้า
อันหลังจากมื้อเลขออกมื้อนั่น เป็นจั่งใดเป็นฝันเป็นมีหยังมาบอกบ่ค่ะมีฝันบ่
เลขออกแล้ว
ค่ะ
ยัง
บ่ทันฝันหยังเลย
เออบ่ได้ฝันบ่ทันได้มีเวลาอยู่ <laughs>
เฮ็ดหยังก่อค่ะขายของ
ขายของ
ขายพวกใดคะนี่
ขายกับข้าวจ้ะ
โอ้ขายอยู่ไสค่ะ
ขายในตลาด อั่น อิหยังเกาะนี่ ตลาดเมืองทองเรานี่ล่ะจ้ะ
โอ้ขายดีบ่ค่ะแต่ละมื้อ
เอาเว้าเรื่องขายขายดีดีเป็นอย่างบุญอยู่ดอก ขายดีว่าแต่ไปจอด
อืม เบิดตลอด
อืม
หมด
แสดงว่ากับข้าวเฮ็ดกับข้าวแซ่บ
เฮ็ดกับข้าวแซ่บกับข้าวอีสานเรานี่ล่ะ
อ๋อ
ผู้ใดมาก็
บาดนี้คือว่า
เข้ามาซื้อช่วย
ถ้าไผสิรับรับอันเขาเอิ้นหยังเกาะเฮ็ดกับข้าวกล่องข้าวกล่องจั่งซี้ก็
โอ๊ยบ่มีเวลา
เขาเอิ้นเฮ็ดหยัง
บ่มีเวลาเลย้ล่ะ
โอ
อืม
แต่เขาเหมากับข้าวนี่ได้
ถ้าเหมานี่ได้อยู่ เหมาเป็นหม้อจั่งซี้ได้อยู่
อื
แต่ว่าให้สิเราไปรับหม้องหั้นหม้องนี้เราบ่มีเวลา
ม อืมต้องเหมา
อืม
อือ
เป็นหม้อไปเลย
เออ เพิ่นก็มีผู้สั่งอยู่เดะล่ะ เอาเป็นหม้อ หม้อนี้เท่านั้นเท่านี้จั่งซี้นะ เขาเจ้าก็
อ๋อยกหม้อ
ค่ะ
สั่งจ้าเขาเจ้า
บ่ไงยกหม้อ
โอ้เพิ่นก็รับอยู่เนาะ
เออ เขาเจ้าไปวัดส่วนมากสิวันพระ
สั่งเป็นหม้อ
อ๋อครับผม
หลังก่อนใกล้สิฮอดวันพระจั่งซี้เขาเจ้าสิสั่ง เขาเจ้าเอาเป็นหม้อ
อืม ครับ
ไปเพลไปเช้า
อืมค่ะเอา
อืม
จั่งซี้ล่ะ
เพิ่นมีอาชีพขายกับข้าวเนาะค่ะอยู่ตลาดเมืองทอง
จ้า จ้า
ก็รับเหมาอยู่แต่ว่าต้องยกหม้อนะคะ
จ้า
ค่ะก็ เอฟ ซี ท่านใดอยากอุดหนุนก็โทรหาเพิ่นได้หรือบ่หาเผื่อคนอยากเฮ็ดโรงทานเนาะเจ๊ยศเนาะ
เออ แม่นอยู่
โชคหมานหลายอยากเฮ็ดโรงทานก็สั่งมาหาเจ๊ยศได้เด้อค่ะ เอฟ ซี ถึงเฮามาบ่ได้ก็สั่งเพิ่นได้เฮาเพิ่นก็สิเฮ็ดโรงทานให้พร้อม
แค่นี้เขตอุดรนี่ใช่ไหมฮะ
แจกในตลาดโลดค่ะ
จ้า อยู่ในอุดรนี่ล่ะ แต่ว่า
ครับผม
อั่น เจ๊น่ะเลาสั่งไปเลาก็สั่งไปวัดป่านปากเก้าใกล้ใกล้เรานี่ล่ะ
โอ้เพิ่นสั่งออกนอกพื้นที่ก็มี
เออ นอกพื้นที่
ครับ
แต่ว่าเพิ่นมารับเองบ่ค่ะ
เพิ่นมาเอง เอาเอง
โอ้ค่ะกับข้าวเพิ่นแซ่บแซ่บเด้อค่ะเอฟ
อืม
ซี เอาบาดนี้อันมาเข้าเรื่องกันเนาะค่ะว่าอันสูตรล่างนี่เจ๊ยศสิให้ไปดึงลอตเตอรี่ไว้ก่อนสิมีตัวใดแน่เนาะค่ะให้เจ๊ยศเพิ่นบอกให้ฟัง
เอาละเนาะบัดนี้
ค่ะ
เอาตามสูตรเนาะ เอฟ ซี
จ้าสูตรล่างเด้อ
ครับผม
ถูกผิดอย่าว่ากันเด้อ
ค่ะ
แต่ว่าส่วนมากมันก็บ่เคยพลาดดอกว่า
ค่ะ
อืม
อืม
อ่ะ
เพิ่นเฮ็ดให้สูตร
จ้า
ครับอ่าอันนี้คือสูตรของเจยศเนาะ
ล่าง
จ้า
ครับเนาะ
จับจับไว้
ค่ะ
อืม
ตรงๆเลยค่ะทั้งกลาง
ครับอ่าตรงๆ
อ๋อค่ะ
จ้า
ครับผม
โอเค
เอาแอดสิเว้าให้ฟังเด้อค่ะสูตรล่างเจ๊ยศเฮ็ดให้สดๆร้อนๆบ่หันเนาะค่ะสองศูนย์สามศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์หกศูนย์มีแต่เลขศูนย์เนาะค่ะเจ๊ยศ
จ้า
ล่างนี่คือจังไดศูนย์ต้องมาแม่นบ่ค่ะ
แม่น กอดศูนย์ไว้โลด
งวดนี้เจยศมักศูนย์
จ้า
ศูนย์นำถ่ายมีราคาเด้อครับเด้อ
ค่ะ
ศูนย์นำถ่ายมีค่ามีราคาศูนย์ออกหน้า
มีหยังบัดนี้ศูนย์ออกหน้า
นะ ค่านั้นบ่มี
ค่ะบ่มี
ค่านั้นบ่มี
อย่
<laughs>
ค่ะอันนี้จะเป็นเลขสูตรที่เจยศเพิ่นใส่มาตลอดใส่มาจักปีแล้วค่ะสูตรนี้
เอา เอาหลายปีแล้วเดะ
อืมพลาดจักเทื่อบ่
แต่ว่าแฮ่งบ่หัวซาบ่
อืม
บัดนี้มาจริงจังกับมันแล้วบัดนี้
โอ้
โอ้ช่วงนี้ได้เงินได้จริงจังเลยแต่กี้ขายแต่กับข้าว
เออ เออ มีแต่เบิ่งซื่อซื่อมีแต่เฮ็ดอันนี้ซื่อซื่อ
สูตรนี้เจยศได้มาจากไสค่ะ
อืม อยู่ในอวยนี่ล่ะ
เออเอา
เอออ๋อ
เออ
ถ้าอยากรู้ก็โทรหาเจยศได้นะครับผมในเบอร์โทรเนาะ
เออ อยู่ในอวยนี่ล่ะ
ขอปิดเป็นความลับนะ
ค่ะ
เออ
อยากรู้ต้องโทรหาเอง
ค่ะปิดเป็นความลับ
อ่าอยากรู้ก็ต้องหา
สองศูนย์สามศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์และหกศูนย์ครับ
ครับเบอร์โทรด้วยครับเบอร์โทร
จ้า
เบอร์โทร ศูนย์แปดห้า
ครับ
หกสี่ห้า
ครับ
สี่หกหนึ่งแปดครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ
เอาถามสูตรเจยศได้นะครับผม
จ้า เออ
แต่ว่าอั่นสูตรนี้เจยศตั้งแต่หยิบขึ้นมาใส่นี่บ่ทันพลาดจักเที่ย
บ่ ทันได้พลาดจักเที่ย
ได้เงินตลอด
เออ มีแต่ว่าห่าเที่ยมันก็สิขึ้นไปบนคือว่างหั้นล่ะ
โอ้สูตรล่างขึ้นบน
อืม
ใช่
บ่หันนี่เนาะ
เออ
เลขล่างมันไปขึ้นบนไหม
เออ
เลข
เลขบน
แถม
บน
มันลงล่างไหม
เออ
อืม
อืม
เป็นไปได้เบิดเนาะครับเนาะเป็นไปได้เบิดเนี่ยผู้หมุผู้บอกอยู่อุดรผู้หมุนอยู่กรุงเทพ
แม่น จ้า แม่น
มันเป็นไปได้เบิดเด้
ผู้หมุนอยู่บางกอกผู้ผู้บอกอยู่อุดรครับผม
แม่น
เฮาต้องซื้อบนซื้อล่างเอา
อ่าแต่ว่าก็
ค่ะถ้า
อ่าครับ
มักคู่ใดเลือกได้เลย
เน้นเนาะแต่ว่า แต่ว่า แต่ว่าก็ล่างคือเก่าหั้นล่ะ
อืมรักคือเก่า
ครับ
เจ
อืม
มากคือเก่า
ยศ มักตัวใดนี่ล่าง
พิเศษ
พิเศษ
ค่ะพิเศษ
เรามักหกศูนย์เดะ
อ
แดงจึ่งครึ่
ว่า
ืม
งพี่น้องวงไว้พร้อม
เออ เออ เรามักหกศูนย์เดะ
เห็นเพิ่นวงไว้หกศูนย์
แต่ว่าหกกับเก้าก็ตัวเดียวกันล่ะเนาะ คือว่าล่ะ
ครับ
หันหัวเอาปีนเอา
อืม แต่ว่าก็ซื้อง่ายอยู่ดอก เราเอาเป็นล่างโลด
ค่ะ
งวดว่าหันนี่ทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะ
แม่น
ฤาษี
โอ้ว่าอยู่อันมันมันคือผู้ใดอันหกศูนย์พอไหวเพิ่นว่าคิดออกแล้วคือไผก็พอไหว
ฮะ ไผ คือไผ
ฤาษี
โอ้ปู่ฤาษีนิรนาม
อืม ปู่ฤาษีลึกลับ
เพิ่นให้มาบ่หันค่ะเจยศนุไปเฮ็ดคลิปเพิ่นมาบ่หันเพิ่น
เอ้า
ตรงกับปู่ฤาษี
วงกลมไว้พร้อม
เออวงกลมพร้อม
นิรนาม
หกศูนย์
อ
อืมตรงกันอีกแล้วคืรับ
นั่น
ม หั้นล่ะบอก เอฟ ซี ดึงไว้โลด
ไปหาหาจับลอตเตอรี่ไปก่อนพี่น้อง
เออ
อืมเขาขายแล้วไปมื้อนี้
ครับ
จักแหล้ว
ขายแล้วเนาะ
เริ่มขายแล้วล่ะครับเพราะว่า
เริ่มขายแล้วเนาะ
เห็นแต่ว่าก็แปลกได้ซุมื้อนี่สองมื้อสามมื้อนี่ครับซื้อรถได้ลอตเตอรี่
มันสิอั้นมันสิเบิด
เออ
แม่น
ครับเอารีบหยิบนะครับผม
เออ
เลขดังหลาย มันสิอั้นก็ลองพิจารณาเบิ่ง
ง่ายง่ายดอก อืม
ถ้ามักนำเพิ่นก็อยู่ในคู่นี่ล่ะ
อ่า ลองเบิ่ง
มีจักคู่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่มีห้าคู่ล่าง
อ่า
ค่ะบ่มีตัวหนึ่งเราก็ดึงตัวหนึ่งแล้วต้องมาในนี่เนาะค่ะเจยศเนาะ
ครับ
ที่จริงมันมีสี่เดะ แต่ว่าหกกับเก้ามันตัวเดียวกัน แต่ว่าเราน่ะมักห้ก
โอ เจยศปีนหัวให้
เออ ปิ้นหัวให้เดะหั้นน่ะ
อืมมันก็เลยเป็นหกศูนย์
เออ
ตามจริงมันสิเป็นเก้าศูนย์หั่นล่ะ
เออ แม่น
อ๋อค่ะเนาะ
ลองเบิ่ง
มาลุ้นว่าตัวใดสิมาเนาะแต่ว่าถ่ายศูนย์ทั้งนั้นเลยสองศูนย์สามศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์
พอจับไว้อยู่เลยพี่น้องมันบ่หลายตัวเนาะ
ครับ
อ่า
อืม
มันบ่หลายตัว
ค่ะดึงดึงไว้ก่อนใกล้มือเฮาจังค่อยมาย้ำเฮาสิมาเฮ็ดสูตรเลขบนอีกรอบเนาะค่ะเจยศ
อ่า แม่น
เพราะว่าเจยศเพิ่นบ่ทันมีเวลาเก่ง
เลขวิ่งบ่ทันได้มาให้
ไป
อื
เออ
มเจยศสิมีขั้นตอนในการจับเลขว่าซั่นเถาะ
อ่า
ก็รอเลขวิ่ง
รอเลขวิ่งก่อน
ว่ามันสิวิ่งตัวใด สูตรบนนี้เฮาก็สิมาเก่ง
แม่น
มาเฮ็ดใหม่สูตรบนกับสูตรล่าง
อ่า
มันจังบ่สับสนเนาะ
จ้า
ค่ะงวดที่แล้วเห็นอยู่แปดสองสองแปดเนาะสองแปด
อืม
อืม
บ่เหรอ
เห็นหมด
เนาะ
อืมเห็นหมด
เออ
สองแปดเนาะ
สองแปด
สองแปดห้าแปดเห็นหมด
ค่ะ เห็นค่ะเพิ่นเพิ่นเฮ็
เนาะ
อืม
ดสูตรมา
ป๊าดอีโธ่
อืมป้าจังว่าป้าคือเขาคักเขาแน่แท้ว่าซั่นดอก
แต่ว่า เออบางหัน
แม่น
อืม
มันเข้าอั่นงวดก่อนน่ะก็ห้าเจ็ดก็คือห้าเจ็ดเลยเด้
แม่นแม่นหาเจ็ดล่างนั่น
เออ
อืม
ตามอย่างเดียวเลย
เออ
อันนี้บาดนี้เทิงบนเทิงล่าง เพราะว่าจะสลับกันอยู่ซื่อ
ค่ะ
อืม
อืมครับอืม
ค่ะจ้าขอบคุณ
อ่า ลอง
อ่าขอบคุณเจยศหลายๆ
ที่ต่องวดให้ค่ะ
จ้า
นะครับเด้อสวัสดี
ครับครับสวัสดี
ค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พี่น้อง เอฟ ซี ครับนั่นก็เป็นเลขสูตรของไอ้เจยศเพิ่นเนาะส่วนเพิ่นก็ให้เลขสูตรเลขล่างมาเพื่อไปหาจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เราจะมาเอาเลขบนสูตรบนนำเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็ ชอบชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ทั้งช่องอาจารย์แหล่พารวยครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องครับโชคๆมั่นๆปังๆครับงวดวันที่สิบหกธันวาคมนี่ครับ สวัสดีครับ